ขึ้นเลยส่ง ส่ง
อ้าวไม่ยอมส่งขาให้ขึ้น
ส่ง
ไม่อยากกลับบ้านนะคะหันหน้าไปบ้านสีนวล
อย่าว่าแต่คนอ้นเลย อย่าว่าแต่คนอ้นเด้อ
อย่าว่าแต่ควานอ้นเลยไม่ยกขาให้ขึ้นนะคะวันนี้ควานโต้งก็ไม่ยกเหมือนกันนะคะ
ส่ง ส่ง
เออ
ส่งสูง
มีงอแงด้วยนะคะไม่อยากกลับบ้านนะคะ
ส่ง
ส่วนนู้นเพื่อนสาวก็อยู่บ้านหลังนู้นนะคะ
ลงให้ถูต้นไม้นิดเดียวเองลง
นี่นะคะ
ส่ง
เพื่อนสาวก็หันหน้ามาด้วยนะ
ส่ง
อ้าวทำยังไงจะกลับบ้านได้ล่ะทีนี้
ส่ง ส่ง
ฝนจะตกแล้วกลับบ้าน
ส่งแม่
ไม่ยอมส่งขาให้ขึ้นนะคะ
ส่ง ส่ง ส่งส่ง ส่ง ส่ง
ทำยังไงจะกลับบ้านได้อ่ะยกยกขา
ส่ง ส่ง
ขมืนยกขาฝนจะตกแล้ว
ยกขาสูงส่ง
กลับบ้าน
สูง
อ้าวดูทำหน้า <laughs> หนักกว่าควานอ้นอีก
หนักกว่าคนอ้นอีกนะ ส่ง
เมื่อสองสามวันไม่ให้ควานอ้นขึ้นแต่วันนี้นะคะดูดูดู
สูง
ไม่ยกนะคะย่อขานิดเดียวแต่ไม่ยกนะคะ
สูง
เอายกสูงสูง
สูง
ขมืนยกสูงสูง
สูงดิ
ไม่ยอมยกขาจะขึ้นได้ยังไงล่ะทีนี้
สูง
เอาละทีนี้
สูง
เอาเอาขมื่นเป็นอะไรวันนี้
สูง สูงเนี่ย
ขมื่น
ขึ้นนก ขึ้น
ไม่ยอมยกขาขึ้น